ต่อไปเรื่องการประเมินเชิงพื้นที่ เรื่องการประเมินเชิงพื้นที่นะอย่างที่เมื่อกี้บอกว่า ในแต่ละจังหวัดเนี่ยมันจะมี นะมีรากเหง้าที่ต่างกันนะครับแล้วก็มีผลการจัดการศึกษาที่ต่างกันอาจารย์ทีนี้ ลองดูนะครับว่า เราประเมินในแต่ละรอบเนี่ยรอบหนึ่งเมื่อประเมินเสร็จ ทุกคนก็จะต้องรอผลสรุปจากสมศ.เล่มเนี้ย นะ5 ปีแล้วก็สรุปแล้วก็แจ้งผลว่า ผ่านไม่ผ่านเท่าไหร่รอบ2ก็5 ปีเสร็จแล้วก็รอผลอันนี้ผมคิดว่าเล่มเนี้ยมันเอาออกมาแล้วมันไม่ทันใช้มันเป็นภาพใหญ่เกินไป มันเป็นทั้งประเทศ ทำยังไงที่ย่อมันให้มันเล็กลงเป็นลักษณะของจังหวัดมันภาพมันจะได้ชัดขึ้น แล้วก็เรื่องเวลาเหมือนกันถ้าท่านประเมินปีนี้55ใช่ไหม ปีนี้55กว่าจะไปรอผลนู่นนะ59เนี่ยหมายถึงสรุปผลรวมทั้งประเทศเนี่ย เพราะรอบนี้มันหมด58 59สรุปผลยังไม่เสร็จเลยเพราะว่ามันเป็นสรุปแบบวิเคราะห์วิจัยเหมือนอย่างขณะนี้สรุปผลรอบ2ยังไม่เสร็จเลยอย่างนี้เป็นต้นมันไม่ทันใช้ก็เลยคิดว่าในรอบนี้เนี่ยเราจะปรับการประเมินเป็นเชิงพื้นที่เป็น Area-based assessment แต่การประเมินเชิงพื้นที่หมายถึงไปประเมินเป็นรายจังหวัดเลยสมมุติว่ามาประเมินอุบล ถ้าประเมินช่วงไหนมาประเมินอุบลเนี่ยดูอุบลหมดเลยทั้งมหาวิทยาลัยในเวลานอกเวลาในที่ตั้งนอกที่ตั้งอาชีวะพื้นฐานดูหมด นะพูดถึงมหาวิทยาลัยในที่ตั้งนอกที่ตั้งอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวนี้สมัยก่อนมหาวิทยาลัยเปิดนอกที่ตั้งจะเป็นวิทยาเขตวิทยาเขตหมายถึงมีเครื่องไม้เครื่องมือครบหมด นะแล้วก็ไปเปิดเป็นวิทยาเขตเดี๋ยวนี้มหาวิทยาลัยเขาไม่เปิดเป็นวิทยาเขตแล้วเขาเปิดเป็นวิทยาคารคือมีอาคารเปล่าๆ แล้วก็สอนตรีโทเอกนะครับแล้วก็ไปสอนกระจายไป ใช้วัดบ้างใช้โรงเรียนบ้างใช้โรงแรมบ้างใช้ ห้างสรรพสินค้าบ้างท้ายสุดใช้ปั๊มน้ำมัน ใช่ไหมฉะนั้นท่านจะจบหลักสูตรปั๊มน้ำมันก็คิดเอาแล้วกัน แล้วตรงนี้น่ากลัวมากเลยตรงนี้น่ากลัวมากนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเดือนไหนห้วงไหน ช่วงไหนมาประเมินอุบลก็สแกนหมดทั้งจังหวัด ฉะนั้นก็จะเห็นว่านักเรียนเข้าเรียนพื้นฐานทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์กี่คนโทษมีกี่คนแล้วไปต่ออาชีวะกี่คนไปต่อมหาวิทยาลัยกี่คนตกหล่นระหว่างทางหายไปกี่คนนะครับจบออกมาแล้วมีงานทำกี่คนเพราะตอนนี้น่าห่วงมากมหาวิทยาลัยก็ผลิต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 เยอะแยะไปหมดแย่งกันผลิตแข่งกันผลิตแต่เด็กจบออกมาตกแล้วจบแล้วไม่มีงานทำอย่างนี้นะจะทำยังไงแล้วประเด็นสำคัญคือจังหวัดมีปัญหาอะไร มี มีเรื่องอะไรที่ต้องการให้สถานศึกษาได้ช่วยกันนะตอบโจทย์แก้ปัญหาของจังหวัดไม่ใช่สถานศึกษาก็สอนไปทางหนึ่งนะจังหวัดความจำเป็นในบ้านเราที่เราอยู่ก็ไปอีกทางหนึ่งอย่างนี้ก็ไม่ได้ฉะนั้นก็คิดว่าเรามาดูเป็นลักษณะรายจังหวัดแล้วก็สรุปผลเป็นจังหวัดจังหวัดจังหวัดฉะนั้นคราวนี้เนี่ยสมศ.เองนะด้วยอัตรากำลังเท่าเดิมคือ63คนเชื่อไหมว่า63คนท่านทำงานกันวิ่งล่อกันเต็มไปหมด63คนนี้ในงบประมาณที่ถูกตัดทอนแต่เราจะเพิ่มงานเยอะขึ้นนะครับก็คือเราจะทำรายงานทั้งหมด78ฉบับตั้งใจไว้อย่างนั้นนะเพราะเดิมที5ปีเนี่ยทำ1ฉบับตอนนี้เราจะทำเป็น78ฉบับก็คือ77จังหวัดจังหวัดละ1ฉบับแล้วก็ฉบับรวมเนี่ยนะก็อีก1ฉบับตามเดิมก็จะทั้งหมดเป็น78จังหวัดฉะนั้นก็หวังว่า ตรงนี้จะเกิดประโยชน์และเกิดอานิสงส์กับท่านนะครับฉะนั้นเวลาเรามาประเมินเชิงพื้นที่เราจะเปิดเป็นมหกรรมคุณภาพตอนนี้ในรอบนี้เนี่ยเราก็มีทั้งหมด8จังหวัดทีนี้ถามว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้คงจะไม่เจอปัญหาเพราะว่า ยกเว้นอำนาจเจริญ ก็คือเวลาเราจัดสถานศึกษารับการประเมินเนี่ยจัดอย่างไรเราก็จัดตามกฎหมายบอกว่าให้สถานศึกษาทุกแห่งต้องรับการประเมินจากสมศ.อย่างน้อย1ครั้งในทุก5ปีฉะนั้นทุกท่านที่นั่งในที่นี้ก็เป็นผู้แทนของสถานศึกษาที่ รอบที่แล้วประเมินปี50ใช่ไหมครับปี50ฉะนั้นคราวนี้ก็ประเมินปี55ยกเว้นบางแห่งอาจจะประเมินปี51 52 53แต่ถูกเกลี่ยมาประเมินในรอบนี้คืออย่างน้อย1ครั้งในทุก5ปีนั่นหมายความว่าเร็วกว่า5ปีได้แต่เลย5ปีไม่ได้ ทีนี้ด้วยความที่อยากจะทำเชิงพื้นที่ด้วยมันก็เลยทำงานต้องทำงานเกินนะ8จังหวัดเนี่ยจะถูกเกลี่ยให้ประเมินเร็วขึ้นก็คือมีชัยนาทสิงห์บุรีสมุทรสงครามตราดอำนาจเจริญชุมพรพังงาแล้วก็แพร่ฉะนั้นถ้าท่านอยู่ในกลุ่มที่ถูกเกลี่ยให้ประเมินเร็วขึ้นต้องถือว่าโชคดีนะ ประเมินเสร็จเร็วก็มีโอกาสพัฒนาเร็วประเมินเสร็จเร็วลูกศิษย์ก็มีคุณภาพได้เร็วกว่าใครประเมินเสร็จเร็วมีโอกาสเตรียมตัวรอบ4ได้ดีได้ก่อนใครนะครับ จริงๆ พูดถึงประเมินเร็วแล้วได้เปรียบเนี่ย พอประเมินปีแรกในแต่ละรอบเมื่อรอบที่แล้วพวก54แล้วน่าเห็นใจนะหน้า4รอบ4รอบ3เนี่ยเมื่อปีที่แล้วปี54ใช่ไหมแต่ในขณะเดียวกันนะครับใครประเมิน58ใครจะประเมิน57 58เนี่ยอย่าคิดว่าดีใจนะ รอบนี้ไม่ใช่นะตอนนี้เราพยายามกลับคิดกลับความคิดนะตอนนี้เราประกาศออกไปแล้วนะว่าการประเมินเนี่ยจะเสร็จสิ้นภายใน30 กันยายน 58นั่นหมายความว่าการประเมินซ้ำประเมินซ่อมประเมินต่อเนื่องต้องเสร็จสิ้นภายใน30 กันยายน 58ถ้าท่านไปรับการประเมินปี 58เกิดพลาดเนี่ยซ่อมไม่ทัน ถ้าประเมินตอนนี้ถ้าท่านพลาดนะท่านก็ยังมีโอกาสซ่อม2 ปีการซ่อมทำอย่างไรการซ่อมก็คือส่งแผนพัฒนาให้ต้นสังกัดภายใน กี่วันนะครับ30 วัน นะครับแล้วหลังจากนั้นต้นสังกัดพิจารณาแผนแล้วท่านก็ขอประเมินซ้ำแล้วก็พัฒนานะแล้วขอประเมินซ้ำแต่ในรอบที่แล้วเนี่ยรอบที่แล้วมันมีปัญหาคืออะไรพอส่งไปต้นสังกัดแล้วต้นสังกัด งานเยอะ นะก็ลืมไปเลย ฉะนั้นรอบนี้ผมก็แก้ปัญหาให้ท่านนะว่า ส่งตัวใดไม่ผ่าน นะทำแผนพัฒนาส่งต้นสังกัดแล้วสำเนาแจ้งสมศ.ด้วยในฉบับนั้นนะในฉบับแจ้งต้นสังกัดข้างล่าง CC เสนอสมศ.ต้นสังกัดจะได้รู้แล้วเราก็ได้รู้ว่าท่านส่งต้นสังกัดแล้ว แล้วก็ภายใน30 วันหากต้นสังกัดไม่ทักท้วง แผนที่ท่านส่งถือว่ายอมรับแผนนั้นยกประโยชน์ให้สถานศึกษาดีไหมครับ อดีปรบมือหน่อย โอเน็ตไม่ได้ นะอันนี้ไม่ผ่านเพราะโอเน็ตถ้าเกิดเทอมหน้าผ่านท่านส่งหลักฐานการผ่านโอเน็ตมาเราก็ปรับได้เลยไม่ต้องไป รบกวนสถานศึกษาใช่ไหมครับหรือว่าผลงาน ครูอาจารย์ไม่ครบอย่างนี้ ก็เมื่อครบแล้วก็ส่งมาภายในระยะเวลากำหนดเราปรับให้ได้เลยแต่อะไรที่เป็นเชิงคุณภาพที่ต้องไป site visit อันนี้จำเป็นอย่างเช่นถ้าเกิดท่านตกเรื่องความสะอาด เรื่องสุขลักษณะ หรือทาโรงเรียนสีชมพูแป้นเนี่ย ถ้าตกตัวเนี้ยต้องไปดูส่งรูปมาเราเชื่อไม่ได้นะ ใช่ไหมส่งรูปมาบางทีแบบเดี๋ยวนี้เนี่ยตอนส่งรูปมาดูหุ่นดีไปเจอตัวจริงอ้วนก็มีเพราะถ่ายเสร็จแล้วก็ยืดใช่ไหม ถ่ายแล้วยืดฉะนั้นสีนี่อาจจะปรับสีให้มันหม่นลงมาฉะนั้นอย่างเนี้ยต้องไปดูถ้าไปดูมันก็จะมีค่าใช้จ่าย นะครับดังนั้นท่านก็พอรู้นะฉะนั้นรอบ3ผมว่าประเมินซ้ำประเมินต่อเนื่องก็ไม่ได้สาหัสนะครับนะฉะนั้นอำนาจเจริญที่นั่งอยู่ที่นี้แล้วได้รับการประเมินเชิงพื้นที่ต้องดีใจนะแล้วก็ <coughs> ชุดแรก8จังหวัดเนี่ยเราจะทำแบบดีมากเลยเมื่อวันที่23เราเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง8แห่งนี้นะไปพบแล้วก็ได้มีการหารือเพื่อที่จะสร้างความร่วมมือแล้วนะครับซึ่งใน8จังหวัดนี้เดี๋ยวเราจะเชิญผู้แทนเราจะเชิญทุกสาขาใน8จังหวัดนี้มาประชุมเราจะมีจัดมหกรรมคุณภาพวันแรกเนี่ยทุกโรงเรียนนำเสนอผลงานที่ดีเด่นนะมาแล้วก็ท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอผู้อำนวยการเขต ได้เข้ามาร่วมรับฟังนะแล้วก็ได้มีการอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องการประเมินพอเสร็จแล้วทิ้งช่วงให้ประเมิน พอถึงปลายปีนะเราจะไปสรุปผลให้ฟังว่าจังหวัดอำนาจเจริญนะผลประกอบการของการจัดการศึกษาอำนาจเจริญเป็นอย่างไร อาจจะเปรียบเทียบไป รอบที่1เป็นยังไงรอบที่2เป็นยังไงรอบตอนนี้พอผมไปดูนะ ไปดูผลรอบ1รอบ2บางจังหวัดเนี่ยดีมากดีมากตลอด2ครั้งบางจังหวัดตกตลอด2ครั้งอย่างนี้ผมว่าต่อไปผู้ว่าในอำเภอผู้อำนวยการเขต ได้รู้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็จะได้มาช่วยกันพัฒนาเห็นไหมครับอันนี้น่าจะเกิดเป็นการประเมินเพื่อพัฒนาประเมินแล้วเกิดประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองนะครับ ต่อไปอาจารย์คุณภาพเป็นหัวใจของการพัฒนาที่ยั่งยืนคุณภาพเป็นหัวใจของการพัฒนาที่ยั่งยืนผมว่าทุกสถานศึกษาเนี่ยต้องรับผิดชอบต่อสังคมต้องรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกันตอนนี้ประเด็นก็คือว่า นะ จะ ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ต้องรับผิดชอบ แล้วก็จะว่ากันไปว่ากันมานะพื้น มหาวิทยาลัยก็บอกว่าครูอาจารย์พื้นฐานเตรียมลูกศิษย์ไม่ดีเดี๋ยวนี้อินพุตเข้ามหาวิทยาลัยอ่อนขึ้นทุกวัน ใช่ไหม พื้นฐานก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ ผู้ปกครองไม่ได้ช่วยดูแลลูกเลยผู้ปกครองก็บอกว่าเอ๊ะลูกฉันโง่ๆกลับส่งไปโรงเรียนนึกว่าจะฉลาดก็ยังโง่เหมือนเดิม ครูอาจารย์ไม่ดูแลเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ว่ากันไปว่ามาท้ายสุดหนีไม่พ้นสมศก็จะบอกว่าแล้วมีสมศแล้วเนี่ยคุณภาพมันพัฒนาไหม นะงบประมาณก็จะถามอย่างนี้เหมือนกันมีสมศแล้วคุณภาพไม่เห็นพัฒนาเลย ผมก็เลยบอกเอ๊ะจริงๆแล้วไอ้ความรับผิดชอบเหล่านี้เนี่ยมัน ทุกภาคส่วนใช่ไหมครูอาจารย์ต้องรับผิดชอบในห้องเรียนลูกศิษย์อย่างนี้แล้วก็การพัฒนาเหล่านั้นโรงเรียนเป็นผู้รับผิดชอบต้นสังกัดต้องรับผิดชอบกำกับโรงเรียนสมศเป็นเพียงกระจกไปสะท้อนท่านว่าท่าน ประกอบการแล้วผลประกอบการเป็นอย่างไรนะสมศไม่ได้เข้าไปล้วงลูกจนถึงไปพัฒนาฉะนั้นท่านต้องพัฒนาตัวท่านเองตรงนี้เนี่ย กฎกระทรวงได้ออก IQA ขึ้นมาเพื่อให้ท่านประเมินตนเองใช่ไหมท่านประเมินตนเองตรงนี้การประเมินตนเองก็เชื่อว่าจะเป็นการพัฒนาที่ดีที่สุด ที่จริงว่าไปแล้วอาจารย์ <coughs> สังคมเนี่ยมันมองกลับกันนะมันเริ่มจาก EQA ก่อนประเมินภายนอกก่อนแล้วตอนนี้มันก็มาสร้างการประเมิน IQA ประเมินภายในเพราะรู้ว่าไอ้ประเมินภายนอกสมศไปประเมินทุก5ปีเนี่ยมันเป็นภาพหยาบๆมันเป็นภาพครึ่งทศวรรษไปดูทีหนึ่ง นะมันไม่ได้มันเหมือนกับเข้าไปยืนยันว่าที่เนี่ยได้มาตรฐานไม่ได้มาตรฐาน แต่ถ้ามันจะต้องได้คุณภาพจริงๆเราต้องประเมินตนเองและทำต่อเนื่องทุกปีตามกฎกระทรวงนะครับเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มถอยมาถึงตัวผู้เรียนนะในระดับอุดมศึกษาเขามีการกำหนดเป็น TQF คือ Total Qualification Framework ของเราตรงเนี้ยตอนนี้เราก็กำหนดอัตลักษณ์เอกลักษณ์อันนี้ก็คือเข้ามาถึงตัวผู้เรียนนะครับ คุณภาพเริ่มที่ปัจเจกคุณภาพปัจเจกชนสร้างชุมชนคุณภาพอันนี้ผมว่าต้องทุกคนต้องมีส่วนร่วมอาจารย์ถ้าดูนะ ในอดีตเนี่ยผมบอกว่า มหาวิทยาลัยใดบ้างยกเว้นมหาวิทยาลัยใหญ่ๆที่มีระบบประกันคุณภาพตัวเองนะ มหาวิทยาลัยใดบ้างที่มีคนทำประกันคุณภาพเกิน30คน ผมว่ายาก คณะใดบ้างมีคนทำประกันคุณภาพเกิน10คนโรงเรียนใดทำประกันคุณภาพเกิน10คนผมว่ายากส่วนใหญ่ก็คือคนที่รับผิดชอบเท่านั้นเอง ฉะนั้นคนรับผิดชอบก็เลยกลายเป็นผู้ที่ต้องเสียสละทำงานปิดทองหลังพระอย่างนั้นเหรอคนอื่นก็จะว่าเนี่ยเอาละเป็นภาระเป็นภาระก็ว่ากันต่อๆกัน โรงเรียนสถานศึกษาก็ว่าสมศ.นะครูอาจารย์ก็ว่าอาจารย์ที่รับผิดชอบเรื่องประกันคุณภาพในสถานศึกษาตรงนี้ไม่ใช่ ถ้าอย่างนี้มันขาดการมีส่วนร่วมมันยากมากเลยที่มันจะเกิดคุณภาพแต่ถ้าเราสร้างให้มีส่วนร่วม ยูนิตย่อยๆทุกคนอาจารย์ทุกคน มีคุณภาพเนี่ยภาพรวมมันจะเกิดคุณภาพเองไม่ต้องทำอะไรมันก็เกิดคุณภาพลองดูอย่างโรงเรียนเตรียมอุดมเนี่ยนักเรียนมีคุณภาพอาจารย์ไม่ต้องทำอะไรอ่ะเด็กก็เก่ง ใช่ไหมเพราะเด็กมาจากฐานดีอยู่แล้วมีคุณภาพอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นตรงนี้อาจารย์ลองดูนะ ถามว่าสมศ.เนี่ยสมศ.2 รอบที่เกิดมา10 ปีมันช่วยทำให้ดีขึ้นบ้างไหม ในด้านใดทางด้านกายภาพอาจารย์ว่าดีขึ้นไหม โรงเรียนอะไรดีขึ้นไหม สิ่งแวดล้อมดีขึ้นไหม นะจริงๆผมว่าดีขึ้นนะเพราะว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วเราก่อน10 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ต่างคนต่างทำอยู่อย่างอิสระไม่มีใครไปดูแต่พอเดี๋ยวนี้นะเมื่อ10 ปีที่แล้วพอเราเริ่มต้นว่าเราจะมีกัลยาณมิตรไปตรวจเยี่ยมทุกโรงเรียนก็ปลูกผักชีกันใหญ่เลย ใช่ไหมผักชีทุกคนก็เก็บกวาดล้างบ้านล้างอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่านั่นเป็นสิ่งที่ดีนะกายภาพก็ดีขึ้นหมดกายภาพดีขึ้นหมดสมัยก่อนบอกว่าไอ้วิธีไอ้การแทงจำหน่ายเนี่ยอย่าหวังเลย จะเห็นว่าสถานที่ราชการเนี่ยจะไม่มีใครแทงจำหน่าย ใครเข้าไปรับหน้าที่ลุกขึ้นมาแทงจำหน่ายโดยโดนคอร์รัปชันฉะนั้นไอ้ของที่เป็นกอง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 มันก็กองเต็มหมดแต่พอสมศ.จะไปประเมินเท่านั้นนะกัลยาณมิตรจะไปเยี่ยมเนี่ยมันก็ถูกเคลียร์สถานที่หมด บางคนเขากลัวเขาไม่กล้าแทงจำหน่ายไปที่อื่นเขาก็ให้พระไปให้พระ ก็ไม่มีใครกล้ามายุ่งกลัวบาป ใช่ไหมก็เคลียร์ของได้ทีนี้เคลียร์ได้เนี่ยอาจารย์ไอ้นี่ผมก็ใช้วิธีเนี่ยนะในการดูแล คณะศิลปกรรมเหมือนกันแล้วก็ใช้วิธีเนี่ยดูแลบ้านเหมือนกัน พอบ้านทิ้งไว้สักจะรกเนี่ยผมก็เชิญแขกไปบ้านนะ บ้านก็จะสะอาดขึ้นมาดอกไม้แจกันดอกไม้สดแจกันแม่บ้านก็จะมาใส่ทุกจุดเลยอย่างนี้ใช่ไหมที่มหาวิทยาลัยก็เหมือนกันว่างๆผมก็จะเชิญแขกสำคัญแขกผู้ใหญ่ ไปทานน้ำชาบ้างไปเสวนาบ้างอย่างเนี้ยเจ้าหน้าที่นักการทุกคนตื่นตัวหมดอันนี้อาจารย์ลองกลับไปทำนะลองกลับไปทำจริงๆจับกลุ่มกันสิจับกลุ่มบอกว่าผอ.โรงเรียนนี้มาเยี่ยม นะถ้าเกิดจับกันได้ฮะเนี่ยผอ.ลองอุ้ยวันนี้ผอ.จากสามแห่งเนี่ยมาเยี่ยมโรงเรียนเราอย่างเงี้ยใช่ไหมรับรองโรงเรียนสะอาดขึ้นสวยขึ้นสุขลักษณะจะตามมาจริงๆนะอย่างเงี้ยพอมีแขกมาเยี่ยมแล้วทุกคนก็จะตื่นตัวดูแลถามว่ากายภาพดีขึ้นอันที่สองเครื่องไม้เครื่องมือในการเรียนครุภัณฑ์ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมอาจารย์ตอนนี้มีโรงเรียนไหนไม่มีโทรศัพท์ไหม ไม่มีละสมัยก่อนโทรศัพท์ก็หายากมีโรงเรียนไหนไม่มีเครื่องพิมพ์ดีดไหม เดี๋ยวนี้อาจจะไม่มีแล้วนะโทษถามใหม่มีโรงเรียนไหนไม่มีคอมพิวเตอร์บ้าง ก็ไม่มีนะว่ามีหมดเลยสมัยก่อนเนี่ยอย่าว่าแต่ เครื่องพิมพ์ดีดและโทรศัพท์ยังไม่มีสิ่งเมื่อรอบที่แล้วสมศ.กำหนดนะว่าต้องมีคอมพิวเตอร์เนี่ยโอ้โหแบบก็โดนโจมตีเยอะเหมือนกันนะว่ากำหนดอะไรโง่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่อันนี้ก็เป็นการทำงานปิดทองฐานพระเหมือนกันนะยอมเจ็บตัวยอมเสียสละเพื่อให้สังคมมันได้พัฒนาขึ้นนะครับแล้วจะเห็นว่าอย่างครูอาจารย์พัฒนาขึ้นไหมมีโอกาสพัฒนาไหม สมัยอย่างมหาวิทยาลัยนะ สมัยก่อนเนี่ย ใครจะขอทุนวิจัยเนี่ยยากมากเลยแล้วมหาวิทยาลัยที่มีทุนวิจัยก็มีไม่กี่แห่งนะ มหาวิทยาลัยเล็กๆก็แทบจะไม่มีทุนวิจัยเลยมหาวิทยาลัยเอกชนผมว่าน้อยแห่งมากเลยที่จะจับทุนวิจัยเดี๋ยวนี้เนี่ยนะมันกลับกันนะเดี๋ยวนี้ทุกมหาวิทยาลัยมีทุนวิจัยหมดแล้วกลับกันแทนที่อาจารย์ไปอ้อนวอนขอทุนนะเดี๋ยวนี้มหาวิทยาลัยต้องอ้อนวอนอาจารย์ให้มารับทุน เพื่อไปทำวิจัยให้สมศ.มาตรวจตอนนี้มันกลับกันแล้วครูอาจารย์ในระดับพื้นฐานเช่นเดียวกันสมัยก่อนเนี่ย นะยกเว้นวิชาหลักๆใครสอนวิทย์คณิตอังกฤษอะไรพวกนี้ก็จะมีโอกาสไปประชุมไปเจอชาวบ้านเขาบ้างไปเจอเพื่อนพ้องในวิชาชีพเดียวกันบ้างแต่วิชาอื่นๆเหรอสุขศึกษา หน้าที่สังคมประวัติศาสตร์ ศิลปะพวกนี้ไม่มีทางหรอกจริงๆตั้งแต่บรรจุเป็นอาจารย์วันแรกที่บรรจุเป็นอาจารย์กับวันที่บรรจุลงหีบไม่เคยไปไหนเลย จริงๆแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ละ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็มีงบให้แล้วก็อาจารย์ที่จริงวันนั้นบอกว่าแม่ถ้าใส่ลงไปว่าถ้าส่งอาจารย์ไปดูงานต่างประเทศ7วันให้กี่คะแนนส่งอาจารย์ไปดูงานต่างประเทศเดือนหนึ่งให้กี่คะแนนส่งอาจารย์ไปพัฒนาเป็นปริญญาโทให้กี่คะแนนรอบหน้าอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดผมว่าอาจารย์ได้มานั่งฟังและมีความเข้าใจก็จะเกิดการมีส่วนร่วมนะครับ ทีนี้คุณภาพ <coughs> อาจารย์เกิดจากความเข้าใจ เข้าถึง แล้วก็พัฒนานะครับตอนนี้ถ้าเกิด มีความเข้าใจเข้าถึงเกิดทัศนคติที่ดีก็จะมีส่วนร่วมไปเองนะครับฉะนั้นคุณภาพมีชีวิตต้องอุทิศและทุ่มเทรอบที่แล้ว นะใครได้ดีมากรอบนี้ก็อย่าได้ประมาทนะครับเพราะว่ามันมีขึ้นก็มีลงนะรอบที่แล้วใครได้ต่ำมากก็อย่าเสียขวัญกำลังใจรีบทำนะครับฉะนั้น ตรงนี้ก็เชื่อว่ารอบนี้ทุกคนน่าจะเตรียมความพร้อมได้นะครับในรอบ3นี้เนี่ยบอกว่าประเด็นปัญหาของพื้นฐาน ประเด็นปัญหาของพื้นฐานเนี่ยอาจารย์ ที่ได้ยินมาเนี่ยก็คือเรื่องผู้ประเมิน นะ อาจารย์ครับตัวบ่งชี้กับเกณฑ์เนี่ยมันจะมีปัญหาของมันแล้วก็จะมีการถกเถียงกัน ระยะหนึ่ง และถ้าเมื่อหมดแล้วมันจะหยุดอย่างตอนนี้เนี่ยจากวันนี้ไปท่านหยุด question เรื่องตัวบ่งชี้และเกณฑ์ได้แล้วเพราะว่ามันจะใช้อย่างนั้นไปจนถึงปี58จะไม่มีการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับทีนี้ตรงนั้นพอมันหมดปัญหาแล้วมันนิ่งไปแล้วทีนี้มันจะเป็นปัญหาก็คือว่าผู้ประเมินก็คือผู้ใช้เครื่องมือเนี่ยเข้าใจตรงกันไหม นะเข้าใจถูกไหมก่อน หนึ่งเข้าใจถูกไหมสองผู้ประเมินกันเองเข้าใจตรงกันไหมผู้ประเมินกับสถานศึกษาเข้าใจตรงกันไหม คุยภาษาเดียวกันไหมตอนนี้เราก็พยายามจะใช้ภาษาง่ายๆที่จะสื่อ แล้วผู้ประเมินเองมีมารยาทนะมีความรู้มีพฤติกรรมเหมาะสมไหมอย่างนี้เนี่ยนะเราก็ระมัดระวังรอบนี้เราก็เลยยกระดับ ผู้ประเมินคุณภาพให้เป็นทูตคุณภาพ